สุดช็อค ดวงชะตาชาวราศีพฤษภ เมื่อเวลาได้ผ่านต้นเดือนสำหรับเดือนแรกของปีพุทธศักราช 2568 ดวงชะตาชีวิตของท่านจะดีด้านไหน ชีวิตจะเปลี่ยนแปลงกลับกลายเป็นมหาเศรษฐี กราบสวัสดีคุณผู้ฟังและกัลยาณมิตรทุกท่าน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคณะผู้จัดทำด้วยนะครับ สำหรับคำทำนายที่โหราศาสตร์ชื่อดังหลายท่าน ได้ทำนายทายทักไปแนวทางเดียวกัน ว่าเกณฑ์ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภ ดวงชะตาชีวิตของท่านจะดีแบบไหน เมื่อได้ผ่านพ้นช่วงต้นเดือนแรกของปีพุทธศักราช 2568 ที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงทำให้ชีวิตของท่านนั้นเป็นมหาเศรษฐี ถือว่าดวงชะตาชีวิตของท่านมีเกณฑ์ที่แรงที่จะได้รับทรัพย์ฉลองปี 2568 นี้ เรื่องหลายๆก็จะกลับกลายเป็นดี ชีวิตที่เคยทุกข์เคยเศร้าก็จะได้จางหายไปหมดสักที ให้ท่านนั้นเตรียมตัวเผชิญหน้ากับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ในชีวิต ความฝันที่เป็นแค่ความฝันกำลังจะกลับกลายเป็นความจริง ถือว่าชาวราศีพฤษภ ท่านมีเกณฑ์ที่จะสมหวังในเรื่องของเงินของทองแบบจัดเต็ม บางท่านก็รอดวงโชคลาภวาสนามาเป็นเวลาพอสมควร ช่วงนี้ช่วงปลายเดือนแรกของปี 2568 ท่านจะมีความโชคดีหนุนนำเรื่องการเงิน มีโอกาสได้ลาภแบบสมใจ ทำมาค้าขายกำไรดี เงินไหลนองเทมาแบบปังๆ ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับชาวราศีพฤษภ ที่ชีวิตของท่านมีโอกาสจะได้รับทรัพย์ก้อนใหญ่ก้อนโต ชีวิตของท่านถือว่าทุลักทุเลในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมามากพอสมควร เคราะห์ร้ายกำลังจะหายไป และสิ่งเหล่านั้นก็จะกลับกลายเป็นโชคดี โชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตจะเข้ามาทดแทน เหมือนกับว่าชีวิตของท่านจะได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ช่วงที่ผ่านมาหรือปี 2567 ถือว่าชีวิตของท่านเหนื่อยมามากพอแล้ว ถึงเวลาดวงจะเข้าข้างโชคชะตาจะนำพาชีวิตของท่านให้ดวงดีสักที ถือว่าเรื่องเงินเรื่องทองจะเข้าข้างชาวราศีพฤษภเป็นอย่างมากในช่วงนี้ ท่านก็จะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข มีเงินจับจ่ายใช้สอยไม่ขาดมือไม่เว้นแต่ละวัน การเงินที่เคยติดขัด นับจากช่วงปลายเดือนแรกของปีแล้ว การเงินของท่านจะไหลลื่นแบบไม่มีอะไรมาขวางกั้น ผู้คนจะให้ความสนใจในกิจการงานของท่านเป็นอย่างดี ถือว่าเป็นเรื่องดีเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองในปีนี้ ท่านก็จะไม่ลำบากเหมือนช่วงเวลาที่ผ่านมาอีกอย่างแน่นอน และให้ชาวราศีพฤษภเตรียมตัวเผชิญหน้ากับการเปลี่ยนแปลงในชีวิต ถือว่าการเปลี่ยนแปลงในชีวิตครั้งใหญ่ที่จะเข้ามา ซึ่งจะถูกเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นแบบ 100% ทั้งเปลี่ยนงานทั้งเปลี่ยนที่อยู่ ถ้าได้เปลี่ยนแล้วชีวิตของท่านก็จะดีขึ้นอย่างแน่นอน ชีวิตสำหรับคนที่ยังโสด ท่านมีเกณฑ์จะได้พบเจอกับคู่รักที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านในครั้งนี้ การงานที่ท่านได้ทำอยู่หรือว่าการงานใหม่ๆที่ท่านนั้นได้เปลี่ยนแปลงมา ก็จะทำให้ชีวิตของท่านดีขึ้น งานก็จะไร้อุปสรรค และจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์ค้ำชูชีวิตของท่านอย่างแน่นอน ความใฝ่ฝันที่ท่านนั้นได้คิดเอาไว้ก็จะกลับกลายเป็นความจริง นับได้ว่าราศีพฤษภนี้จะดวงดีที่สุดในรอบ2 ปีเลยก็ว่าได้ เพราะดาวพุ่งจะกลับกลายเป็นดาวรุ่ง และสิ่งที่ท่านนั้นได้คาดคิดคาดฝันเอาไว้จะกลับกลายเป็นความจริงทุกสิ่งอย่าง ถือว่าชาวราศีพฤษภท่านมี sixth sense ที่แรงที่สุดในปีนี้ ไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็จะถูกไปหมด เพราะว่าท่านนั้นเป็นคนที่มีลางสังหรณ์และ sixth sense ที่แม่นยำที่สุด ชีวิตของท่านที่มีแต่เคราะห์ร้ายๆเข้ามาในชีวิต สิ่งเหล่านั้นก็จะกลับกลายเป็นดี เรื่องร้ายๆก็จะได้หมดไปสักที โชคใหญ่จะเข้ามาทดแทนที่ ท่านก็เหมือนจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้ง ปีที่แล้วปี 2567 ชีวิตของท่านเหนื่อยมามากพอแล้ว ถึงเวลาที่ดวงชะตาชีวิตของท่านจะดวงดีสักที สำหรับคำทำนายดวงชะตาคำพยากรณ์ในคลิปวิดีโอนี้ ถ้าหากคุณผู้ฟังที่เกิดในราศีนี้ได้เข้ามาฟังจนจบแล้ว ก็ขอให้ท่านนั้นลองเปรียบเทียบว่า ดวงชะตาชีวิตของท่านจะดีในด้านไหน ถือว่าโดยรวมดวงชะตาชีวิตของชาวราศีพฤษภ สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นกับชีวิตของท่านในปี 2568 นี้อย่างแน่นอน และที่สำคัญที่ขาดไม่ได้ ให้ชาวราศีพฤษภพยายามดูแลเรื่องสุขภาพให้ดี ดวงชะตาช่วงนี้อยู่ในช่วงที่ธาตุเบา ธาตุน้ำไม่ค่อยดี มีอาการปวดท้องปวดหัว สิ่งที่จะแก้เคล็ดได้ ให้ท่านนั้นเน้นทำบุญเกี่ยวกับสัตว์ เป็นสิ่งที่แก้เคล็ดในช่วงต้นปีนี้ได้ดีมาก และที่ขาดไม่ได้เลย ให้ท่านนั้นหมั่นทำบุญทำทาน ยิ่งทำบุญทำทานกับคนตกทุกข์ได้ยาก ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ชีวิตของท่านไม่ว่าจะประกอบกิจการงานอะไรก็จะรุ่งโรจน์ โดยรวมแล้ว เกณฑ์ดวงชะตาชีวิตของท่านไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง รอจังหวะและช่วงระยะเวลาที่จะถึงช่วงชีวิตของท่านอย่างเดียว และก็ขอให้ทุกท่านโปรดน้อมรับคำทำนาย เพื่อเปิดทรัพย์รับโชค เปิดรับดวงการงาน เปิดรับดวงการเงิน เปิดรับดวงมหาเศรษฐี พร้อมกับกล่าวคำว่าสาธุ อธิษฐานในสิ่งที่ท่านนั้นอยากจะประสบความสำเร็จ พิมพ์ลงในใต้คอมเมนต์ สิ่งดีๆที่ท่านนั้นอธิษฐานก็จะย้อนกลับมาสู่ตัวของท่านโดยเร็ว ชีวิตของท่านก็จะร่ำรวยกลับกลายเป็นมหาเศรษฐีแบบไม่ทันได้ตั้งตัวอย่างแน่นอน สำหรับคำทำนายคำพยากรณ์ในคลิปวิดีโอนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ขอขอบคุณแหล่งข้อมูล เจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ถ้าหากคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์สำหรับตัวของท่าน ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตาม ช่องชยันโต Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ